โอ้ยมันจะออกจากแก๊งโอยักษ์เนี่ย
โอ้
ใครกลัวมีออกจากแก๊งเราไปเลย
<laughs>
โอ้ยนะ
นี่แต่คนหยานเมียเห็นไหมพี่น้องเฮ้ย เมียนอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
ดีเลย
โอ้ย
คลาสสิกได้จาน
เมียนหรอ
ล้างสักคนไหม
โอ้
นี่แหละ
ยังอ่ะ
หลุมมัน
ลุมหยังลุมปะนี่ไง
หลุมบดิน
โมเมนโมเมนโมเมนนวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์
มีบ่
เฮ้ย
อยู่บ่อยู่บ่
ออกแล้วปลาเอานี่ออกแล้ว
เป็น
นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์
หยอดเลย
อากาศตำหง นี่มาพักกันนั่น
เงียบพักกระโดน
พักขา
พักฮะ
ไม่กินข้าวไม่ได้กินนะ
ลองมึงบ่ผักกระเดากินกับตำบักหุ่ง
เตรียมพร้อมครับมื้อนี้
ลงน้องครับวันนี้
ลงน้องครับคือเก่าครับหากินข้าวเที่ยง
วานแห
ทีมงาน กันออดครับ
ครับผม เขาว่าไม่มีวันนี้หากินข้าวเที่ยง
กับผู้นาโสด
โอ้เขาหอดก่อนเท่าเดียว
เขาหลอดตีนบานครับมื้อนี้
โอ้
ใส่แก้วบัดนี้นะ
กี่ห้องนะ
โอ้
หุยเดี๋ยวค่อยเห็นแล้วเดี๋ยว
ไป
เกี่ยวไว้จานห้อง
ใส่บัด
ดี เกี่ยวไว้ โอ้โหเกี่ยวไว้ ไปเดี๋ยวเกี่ยว
เอาแก้วก่อน เฮ้ย เมียนอยู่อ่ะ
เกี่ยว
โอ้ย
คลาสสิกได้จาน
เมียนหรอ
ล้างสักคนไหม
<laughs>
แล้วมันจะออกจากแก๊งโอยักษ์เนี่ย
โอ้
ใครกลัวมีออกจากแก๊งเราไปเลย
<laughs>
โอ้ยนะ
นี่แต่คนหยานเมียเห็นไหมพี่น้อง ติดตามครับมื้อนี้สิลงไปกอตีเลยมื้อนี้
รอติดสถานการณ์ลงมาเลย
พากันใส่เกือบอยู่วะ
บ่ได้ถอดไปครับ
เออ
ตรงเพี้ยข้อ
โอ้ย น้ำมีติ ลง ถึงมองนี่ซึมเจ้านะ โอ้ เป็นเหล็กแปรได้วานแหโอ้ยถือไปยังกระทั่งนี่มันมีปลาจักโต ห่าวก้อนเพื่อนวะ
ปีงไก่เขาขายอยู่ปีงไก่เนาะ
<laughs> นี่จ้ะเขามันไกลกับไม่เห็นโทรสั่งไว้ก่อนบ่
ทั้งเทียเฝ้าได้หมดเลยนะ
ฮะ
ทั้งเทียเฝ้า
ไอ้หลุดเลี้ยงงัวนี่ใส่ทุกงานเนาะเสือ เบิ่งแค้นเสือกับพ่อครับในอันเดียวกันนะครับแค้นเสือ
ยังไม่เถอะ อุ้ยปลา คือประหลาดตัวเดียว
ล่ะ ลองงุ่มได้เราได้
เรียบร้อย
เฮ้ย ล่างแฮะ
กินข้าวลิง ความต่อก่อนตี้
อุ้ยไหลมันซะก่อนเจ็ด
<laughs>
โตไงนึง มันไม่หักอยู่ จอลงอยู่บ่อยู่เทิงบ่ ให้กำลังใจให้ก่อน
พอไฟสักวันจังลงคนวะ
ขอไฟซะก่อน เฮ้ย
จวดพนเดอร์ว่าประคอยใหญ่มาสิ
ขอไฟถาเลย
ตำแล้วตำแล้วเพิ่นจังลงไง
ขอไฟถาเลย ร้อนป่ะแม่ โอ้ เดี๋ยวเรื่องห้องเลย
เฮ้ยตีนเฮมาหอดพี่วะดินะ
เมียนจานเหงาเลย
อย่าว่าประคอเลยขอเหยียบ
โอ้คอย
โอ้ยป่าโต
ตอนนี้ บ่าวจอนกำลังฮื้อไม้ ฮื้อไม้ไล่ป้าให้มันออกจากตะพัง
ได้นั่นเท่าน่ะ
นี่ยัง
เอามาลงมาอยู่อ่ะ
อะไรมาคอชีวิตนะ เรื่องไม่คอชีวิตเลย
โอ้โห
โอ้ ใส่ไง
บอกช้อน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 
เฮ้ย
ใส่
โดนครับโดนโอ้
เท่าขาเลย
โอ้ โดนครับกระชังครับวันนี้
นี่ว่านะโอ้ยยังวะ
อ๋อ
ปนิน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 
โอ้ย
ประคอก็ปนิน
เอาไปเจ้าน็อต
จันประเภท
ประเภทเอาประเภทนะ
เห็นแล้ว อ้าว
โอ้
มันเลย
เกือบสำขา
สุดยอดสุดยอด
ช้อนช้อนช้อน
ไอช่อนเลยครับ
ยังไง อ๋อ
ปลาเค็งเอาปลานินน้อยบ่เอา
เอากับปนินเนื้อนเด้
ปลาเค็งเถอะบ่จ้านอน
วันนี้ผมจะ
เบิ่งเก็ตมันตู้รูปมันตู้มันสากอยู่บ่
อีห้องเดี๋ยวเสี้ยนฟ้าคุณอ่ะ
บ่เอาวันนี้นะ <laughs> สากวะ
มาเพจให้เลย
โอ้โห ประวัติศาสตร์ครับจานออดไม่ปล่อยปลาครับ
เพจ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยว
โอ้โหโอเค
ปิดมือก่อนง่ายไหม คอแล้วอย่างเดียว
ติดประคอเฉย
เห็นไหม เบิดเลยแหละเขาว่าเนาะ จ้างก่อนจ้างก่อน
คือว่า
เบิดแล้ว
ฮือฮือฮือ
ขี้เหงื่อเอาก้อนนี้
ยังอยู่จอนนี่วะอ๋อ
<laughs> คือครับ ติดตามกันต่อไปครับ เขากำลังเที่ยงบ้านนี้
ปากก็หอยปากกัน
หอยไปยัง เนี่ย โอ้ ไอ้เต้นเหยียบวะ
โบคะแนนว่าประคอได้ขนาด
เห็นบ่
งุ่มมึงบ่ มันเข่าเผาปะจัก ไปอีกสัน ตามอีกบ่เอาลงนี่งุ่มมึง
เฮ็ด จิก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  ไอ้เต้นจิกมาเนี่ย
ได้ จะบอกแล้วตีนจิก
โอ้
ฮะ โอ้ย พอจะไปเค้งหน่อย
โอ้ไม่เลย นี่วะ
ตัวกันแล้ววะเนี่ย โอ้
โอ้โจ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 
ยังเลย อู้
ยังอ่ะ
หลุมมัน
หลุมหยังหลุมปะนี่ไง
หลุมปะนิน
โอ้
มีบ่
นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์
อยู่บ่อยู่บ่
ออกแล้วปลาอันนี้ออกแล้ว
นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์
ยังไงบ่
บ่บ่บ่
ปล่อยมันสัน ปลาคาง เอาไว้ไงมันจึงค่อย
ไว้ให้มันจำโล โลปล่อยโลจะเอามันเนาะ
เสียเบิ่งตัวเบิ่งภาพตัวมันตอนเขาบ่เชื่อเลยนวลจันทร์อยู่เลยแท้มันไปซิวอ้าว
สีตัวปลาคนอ่ะ
นวลจันทร์
โอ้ ไปละไปละโอ้ยัง
โอ้ย อุ้ยเอาอยู่บ่จอน เอาไปหยังเลย
ตัวประกัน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 
เอาไปลงไว้ซื้อแต่จะปล่อยมันอ่ะ
ตัวประกันตัวประกัน
น้ำใหญ่เดี๋ยวกูหนีอยู่นวลจันทร์
อู้ดิจันนี่ตัวเด็กลุมมันเลย
เออลุมนวลจันทร์
นี่บ่
ปิ้งได้อยู่ว่านวลจันทร์นะ
มันยังสึกอยู่ เจ็ดเนี่ย ลุก
ปานหมูขี้ต้มแล้วนี่
เนียน
มันหมูขี้ต้มเลย
ตู้เวียว ตัวกันแล้ว นี่
เออ
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เออคืออยู่ในนี่นะเริ่มสิได้ปล่อยแล้วล่ะซุ่มน้อยๆนะนะ บ่เอาเด้อวันนี้
ตัวประกันไว้ก่อน
ไปกันได้แล้วนี่
ไม่ใช่หรอ
ให้เติบบ่เออ
เราดีกว่าไม่ใช่เลย
ไปก่อนดิ้นบ่
จังหวะ
ไป
อ๋อจะเลี้ยววิไปใหม่เขาเรียก
โอ้ยมันนี่คือลมเถอะจม เป็นยังไงอ่ะ จะโดดขาวไหมฮะ
ตีออกเลยตีวงกว้างเลยตีวงฟ้าวงล้อม
กลมสุดกลมไม่เข้ามา
อุ้ยผ่านโพสจะเชื่อคนนี้
ไปออกเอา
เป็นยังไง เอาคนมาแล้ว มาจอนย่อไปไหม
อู้ยังเลยเฮ้ยเอาละกู
ตามเลยมันบ่
ถึงมาเฮ้ย
ไอ้เต้นที่กินแล้วเนาะ
ถึงมาถึงมาก่อนเลย
เอาละเอาลงเลย
เอาลงเลย
เอาลงเลยมาจอนเอาลงจริง
โอ้ยชื่ออะไรเฮ้ย
ตึกอยู่บ่เลย
ตึก ดำไหม
มันดำผ้า เยี่ยนหมู งู อุ้ย ฟอนฟอน ตึกเจาะหรือตึกขวาน โอ้ มันบุกความค้อนเลย
ยังเนาะ
อืม
นิ่นบ่
นิ่ม มันออกฟองนี่แล้วนี่
ไงวะ
เดี๋ยวโอ้
เป็นไงจัง
ไปไหน
ยังอยู่ยังอยู่แต่
พี่สมอย
โอ้โหไปแล้ว
ยังมีตึกมีตักอยู่
โอ้
ปลาป่ะครับนี่หัน
นี่ผมจะ
ค้อนมาเลย
มันบกวมค้อนหนึ่งวะอาทิตย์นะ
เออ มาเดี๋ยว นี่ครับ
โอ้ตึกตึกตึกว่ามีใช่ปะ กบบ่มีว่า เอาไปชูนเลยเนาะ ได้เหรอ
ข้อขอดบอกว่าไง
ปลาเลย
โอ้ยขึ้นหน่อยเถอะ
เป็นไงเบิดปลา
นี่ละ นิดหน่อย
แม่นว่าจะนอนโอ้
ไปน้ำพอกระเบงมา
ตีนงุ่มซอยได้นี่มันทำบ่ถือจะเถื่อ
น้องจอน
โอ้ยยัง
คอนมาเลยคอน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 
ตึกกด
ไม่ได้ละคอน
นี่
นิดหน่อย
แม่นวะไปบุญมา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยอะไรบาดเร็วนะ
เป็นไง สดไง
ฮะนะ
เออ
เดี๋ยวไอ้สด
บ่ยังบ่ยัง
โอ้ยไปไหนวะ โอ้ยหอย
เอาเยอะ กระช่าง
ผมพูดกลางสุดผมเหรอ ผมพ่อคือกลางสุดเนาะ เขาคือลงผีที่เด็ก โอ้ยบักเขิงอะไร
โอ้ ย ขี้เหงื่อ
โอ้เบิดละเอาวะ มันออกตอนนี้แหละนี่มัน
เอา
บ่นะฮะ
อ้าว
ไป
ฮือ
เดี๋ยว
มียังจัด
ค
ฮึ
อล็อกคอล็อก
ขอลอก
เกือบออก
เอ้า
เฮ้ยคอล็อกคอล็อก
เฮ้ยมึงนี่เริ่มพี่มือเห็นกูเก่า
ไอช่อนแว้น
ออกงานร้ายเริ่มของแล้ว ไอ้
เฮ้ยมันเหมือนยุคปล่อยปลาแล้วนะ
เนาะ เฮ้ยน้องเก่าล่อให้ไปเชิญอยู่ในน้องเก่านะ
เฮ้ยเกมมือเขานะ
ไง
มือใด
เอ้ยนัดกันอีกจักรอบ
โอ้หอยจูบไม่ไงเฮ้ย
ยอดเลย ต้องทุบ
หอยจูบไรอยู่หอยจูบนะ
ตามต่อไปครับ ตำอย่าห้องนะตำนะตำต่อนะ
โอ้
โอ้ย
โมแมนโมแมนคอยเหยียบ
โอ้ย
เฮ้ยมีโดนมีโดนเอาลงลงลง
ปลาเพลงเลย
คอยมีความรู้สึกว่ามันตึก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  แต่ว่าหัวเป็นปลาอย่าง
โอ้ยคือเลิกแท้
ขี้ตมเนาะ
มีบ่
จังวะลองงมเบิ่ง
ต่างคนต่างตัวกัน
บ่มันมีความรู้สึกในตีนเฮาลองจับสัมผัสแห
อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น
แต่ว่าน้ำขึ้นลึกแท้
ดิเราเอาตังค์โอ้โหเอาเราเตรียมพร้อมแล้วจ้ะคือไปกินในห้องน่ะ
อิหยัง
เอาปลาขึ้นไปจานเอาปลาขึ้นเทให้เจ้าเฮ็ดกินหมด
บ่ได้ซื้อ เอาปล่อยอีกเนาะ
แผลเขา
แม่นบ่
ไอ้ปลาขึ้นเทใส่กระมังให้เขาหมด
เออไปนอนขึ้นไป
บ่เห็นมีเลย
บ่มีบ่
ยัง
ซั่นแล้ว
มุดขี้ตมอยู่
ขอขี้โต๊ะสุเจ้าเลย
ดิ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 
แม่นบ่เฮ้ยตัวนั้น
ตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่ปานใด เฮ้ยนี่คือผลงาน
โอ้ยบ่เอามันน้อย
บ่ถึงขั้นตำแหจน
เออ
สั่นสะเทือน
ออกบ่จัก
มีเนาะบ่จอนเนาะ
ฮึบ่มีก็ไปต่อ
นี่ตัวมันหมุน ฮะ
ยัง
ฮะตัวไอ้ของเดี๋ยว
เป็นไง
จัก อู้
โอ้ ปานนั้น ปลาคอใหญ่
อาอย่าบอก
อยู่บ่
อยู่
เจ๊
ช่อน
เฮ้ย เห็นบอกอยู่
เอามาถือตีนแหหน่อยนะจอนทั้งเจ้า
สัมผัสห่วย
ทกตีนแหมัน
ให้จุดกอพยาบาท
อยู่กลางพี่ได้นี่
ให้จุดกอ
เพราะอยากมา
โอ้อยู่ไกลแท้
อุ้ย
ฮะตีนแหทางนี่ไกลวะ
แต่ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
เอามาเอาถือว่า
โอ้พี่ฮอดพี่ได้ หัว
อะไร
ถือมาก่อน ตีนแหน่
ไกลทั้งพี่ไกล
อู้ช่อนไข่ช่อนไข่
แม่นบ่
โอ้โหจะโคตรใคร
จักมาสอนไข่มันกินปลาเข็งก็ว่าไปโคตรไข่
เฮ้ยไปทางนี้
มันเป็นปลานวลจันทร์บ่ได้ปลาช่อนนะ หัว หมวกก็มาพี่แต่บัดนี้
โอ้หมวก100 บาทนี่
โอ้ยปลานวลจันทร์
โอ้ย
เดี๋ยว
ไข่
จาก
ปลาบู
โอ้ยเอาพี่ไอ
เอามามันกินหมูมันกินหมู
เอาพี่ไอ้นะฮะ
เอาอีกวะบูนะ
เอาโลดเอาโลดแล้ววะ
มันบ่กินมันกินหมูได้นี่นะ
คอ
โอ
คอลูกไปมีหางว่าซั่น้
ย
ลูกไปมีกกหางโอ้มึงคอแล้ว
ปลา พี่อาย
พี่ไอ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ตัวปลาเมีย
คอแล้ววะ
เขาแสบเทเดอร์นี่นะ
ดำ
ปลาอะไรเนี่ยดำๆเนี่ยนะ
ปลาไหล
ปลา
ปลาอะไรอ่ะ ปลาคอ
เฮ้ยของไหนน่ะจะจูบเข้าไปลงมามาลำลังบอก
มันจับได้ไหมอ่ะ
ยังนอนบ่น่ะนะ
1 2
ย่างกูลงมาพอเราเพื่อนเลยเด้อ
3
ยังนอนบ่น่ะนะ
5
หัวเขาเขาเลยเนี่ย
6 7
โอ้ย
8 9 10 11 12 13
บาดหลังน้องอยู่
ผู้ได้กินถั่วหน่อยเท่าไหร่
เนี่ยพอดี พอดีเลยมือนั่นนะเอาซ้ำนี่แหละพอดีแหละพอดีกึมร้องเพลงมอน
ผสม ไปเลยไปเลย
เอ้า อันนี้กับติ๊บเขา อันนี้จานปลาตัวละปลาตัวกับไป สมพักเลย เอาจานละวันแดงสมพักจะได้ไหน
ขอตัดสมก่อน
โอ้ยลืมว่าที่ขอมาแล้วเนาะ
มาพี่สิปั้นให้พี่มานั่งพี่ข่อยเอามา
แม่ที่ขอมาอีกวะ ดูเราที่ขอมาปะ
ลอง
อันนี้ด้วยพี่เราเลยพาเราไปด้วย
อุ้ยปลาแดกตอน
สิปั้นให้มาเลย อันนี้
อันนี้เอาข้าวขวา
อืม
โอ้ย
เปียก
ผักลี
นี่ขาวพ่ออยู่วะ
ตำหุงบ่ขักนะ
พ่ออยู่วะขาว
ม่วงบ่ขักอ่ะ ถอยมาแต่หน่อยเลยนะ
ขอเหมือนกันครับ
ที่ม่วงเลยเอาอะไร
มีตัวเดียวเนี่ยสองตัวนี่น้อง
แม่หมอ
เอาไปจอนเขา
ถึงจังหวะหีบพอดี
หอยอยู่เจนบ่หอยน่ะ
เนี่ยวันอ๋อ
เฮ้ย ปานั่นวันนี้ไปรีกินผู้เดียววะปานั่นน่ะ โอ้ย
ข้าวไม่พอข้าวพออยู่บ่ พออยู่
พอครับพอ
ไอ้ว่าสิพายลงมาให้
ประมาณนั้น มีคนกินวะ
เฮ้ยนี่นี่กินอยู่
ปลาดอน
มีขอดเบงโกะ
แมงโกคือ
มักโมง
โอ้โหสุดยอดดีจ้ะเนาะเปรี้ยวปากนั่นกินอันนี้โอ้ยามคืนอย่าลืมเอาไปนำเลยแบบนี้นะแมน
หาอย่างไรพอสว่า
จุดกลางเต็นท์นะเฮา
โอ้ขอบอกกับมีเต็นอยู่ ใส่เบ็ดนะ
อืม
กลางเต็นนอนเลย
อืม
ใต้สะพาน
อืม
ได้ไหม
ยอดเลย
อากาศตำหง มีขอพักกันนะ
เงียบพักกระโดน
พักขา
ฮะ
ไม่กินข้าวไม่ได้กินนะ
ลองมึงก่อนพักกระเดากินกับตำ
กันใหม่แต่ว่านั่งก่อน
เดี๋ยวเนาะ
แต่ขนาด พักกระเดาคมเขายังกินกับปล่อยซีนเลย
แม่นอยู่
แม่นบ่
นี่ตำหุง
รวมใหม่บ่ อีกคนนึงที่ใส่กัน
ฮะ
อีกคนนึงมีสองขวดเป็นเจ็ดเห็นบ่
นี่ เทปรุงไหมอ่ะ
บ่